คอมมูนิตี้มอลล์หรือศูนย์การค้าในชุมชน เกิดขึ้นในประเทศไทยมานานกว่า สามสิบ ปี โดยมีผู้เช่าหลักคือซูเปอร์มาร์เก็ต ร้านอาหาร ฟาสต์ฟู้ด แต่การแข่งขันชัดเจนยิ่งขึ้นเมื่อประมาณ สิบ ปีที่ผ่านมา โดยมีผู้พัฒนาโครงการทั้งรายใหญ่และรายเล็กเกิดขึ้นมากมาย ถึงกระนั้นมีบางโครงการประสบความสำเร็จ บางโครงการล้มเหลวและถูกปล่อยทิ้งร้าง จากปัจจัยทั้งสภาพเศรษฐกิจ สถานการณ์โควิด สิบเก้า รวมทั้งการแข่งขันกับคู่แข่ง ทั้งคอมมูนิตี้มอลล์บริเวณใกล้เคียง ศูนย์การค้าขนาดใหญ่ และห้างค้าปลีก ถึงกระนั้นก็ยังมีผู้ประกอบการรายใหญ่ ให้ความสนใจเปิดคอมมูนิตี้มอลล์อย่างต่อเนื่อง เริ่มจากกลุ่มเซ็นทรัลพัฒนาที่มีบริษัทในเครืออย่างสยามฟิวเจอร์ดีเวล็อปเมนต์ เตรียมรีแบรนดิ้งศูนย์การค้า Marketplace ที่มีอยู่ สิบห้า แห่ง โดยพัฒนาโมเดลใหม่ ผสมผสานระหว่างคอมมูนิตี้มอลล์กับตลาดสดในเมือง หรือ Urban Fresh Market ที่รวมของสด อาหารทะเล อาหารออร์แกนิก และสตรีทฟู้ด ประเดิมเปิดตัวโครงการ Marketplace เทพรักษ์ ก่อนเทศกาลตรุษจีนในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บนถนนเทพรักษ์ ย่านวัชรพลสุขาภิบาล ห้า พร้อมรีโนเวทสาขาเดิมภายใน ห้า ปี โดยงบลงทุนกว่า สองพัน ล้านบาท และมีแผนขยายต่อเนื่องปีละหนึ่งโครงการ ตามมาโดยกลุ่มปตท.ที่มีบริษัทแฟลกชิพอย่าง โอ อาร์ ผู้บริหารสถานีบริการน้ำมัน พี ที ที Station เปิดคอมมูนิตี้มอลล์ที่ชื่อว่า โอ อาร์ Space ศูนย์การค้าแนวใหม่นอกสถานีบริการน้ำมัน ด้วยแนวคิด Convenience Mall ประเดิมสองทำเลแรก รามคำแหง หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า และเด่นแก้วจังหวัดสุพรรณบุรี แม้จะไม่มีน้ำมันให้บริการ แต่ก็มีสถานีชาร์จรถยนต์ไฟฟ้า อี วี Station Plus พร้อมด้วยร้านเซเว่นอีเลฟเว่น ร้านกาแฟคาเฟ่อเมซอน และร้านค้าชั้นนำขึ้นอยู่กับทำเล เช่น ร้านยูนิโคโรไซสโตร์ โดยคาดว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเปิด โอ อาร์ Space ครบ สิบ สาขา เน้นแหล่งชุมชน ใช้เงินลงทุนสาขาละ สามสิบ ล้านบาท รวม สามร้อย ล้านบาท อีกด้านหนึ่ง กลุ่ม ซี พี เปิดตัวโมเดล Future Convenience Store หรือ เอฟ ซี เอส มิติใหม่ของร้านสะดวกซื้อ แม้จะไม่ใช่คอมมูนิตี้มอลล์โดยตรง แต่ก็ถือเป็นโมเดลค้าปลีกใหม่ที่น่าจับตามอง เพราะได้ดึงพันธมิตรอย่างอีเกีย ศูนย์รวมเฟอร์นิเจอร์และสินค้าตกแต่งบ้านจากสวีเดน และดีแคทลอน ร้านค้าอุปกรณ์กีฬาขนาดใหญ่ ที่มีสินค้าและอุปกรณ์กีฬามากกว่า เจ็ดสิบ ชนิดจากฝรั่งเศส โดยจะเปิดสาขาแรกที่ห้างแมคโครหางดงจังหวัดเชียงใหม่ ในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนที่จะขยายสาขาไปยังจังหวัดอื่นๆ เพื่อมอบประสบการณ์การช้อปปิ้งที่สะดวกสบาย และตอบโจทย์ความต้องการเฉพาะของผู้บริโภคในชุมชนนอกกรุงเทพมหานคร